สัมผัสประสบการณ์ นั่งเรือกระด้ง ที่เวียดนาม หนึ่งกิจกรรมที่เวลาที่เรามาเที่ยวเวียดนามจะต้องมานะคะก็คือเราจะมานั่งเรือกระด้งลอย ล่องชมวิว ตามแม่น้ำนะคะก็คืออันนี้จะเป็น เรือกระด้งนะคะที่เขาจะพา พวกเรามานั่งนะคะก็หนึ่งลำสามารถนั่งได้สองคนนะคะอันนี้ก็จะเป็นการหมุนหมุนโชว์นะคะคือถ้าแบบว่านักท่องเที่ยวอยากจะแบบหมุน ได้ประสบการณ์หมุนเขาก็จะหมุนให้นะคะแต่ถ้าใครแบบใจยังไม่ถึงก็บอกไม่ต้องหมุน จะหมุนช้าหมุนเร็วสามารถบอกเขาได้เลยนะคะแล้วนี่ก็จะเป็นการแสดงโชว์ของ เอ่อ คนที่เขา พายเรือกระด้งทำกิจกรรมให้พวกเราดูนะคะเนี่ยค่ะเขาก็จะมีการ หมุนหมุนโชว์ให้พวกเราดูนะคะนักท่องเที่ยวเราก็จะมา นั่งดูเขาโชว์กัน ถ้าใคร แบบอยากจะแบบให้รางวัลเขาก็สามารถให้ทิปได้นะคะเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นการแสดงที่สนุกสนานคลึกครื้นเป็นไฮไลท์อีกอันนึงที่น่าสนใจเพราะว่าอย่างของเราก็จะไม่ค่อย ได้เห็นหรือได้ชมกัน ใช่ไหมคะที่เป็นเรือกระด้งแบบนี้พอมาแบบนี้ ได้เห็นแบบนี้ก็ตื่นตาตื่นใจสนุกไปอีกแบบได้บรรยากาศอีกแบบนะคะยิ่งแบบช่วงบ่ายๆเย็นๆเงี้ยบรรยากาศก็ดีลมเย็นๆพระอาทิตย์กำลัง จะตก ก็เป็นกิจกรรมที่สนุกสนานอีกอย่างหนึ่งถ้าใคร กำลังมองหา ที่เที่ยวว่าจะไปที่ไหนดีจะไปถ้ามาเวียดนามก็ ลองมาสัมผัสกับบรรยากาศ นั่งเรือกระด้งกันดูนะคะ แล้วจะได้ความรู้สึกที่แปลกใหม่พอชมการแสดงเสร็จเขาก็จะพาเราล่องเรือกลับไปตรงจุดที่ เราลงมานะคะก็ถือว่าเป็นการ นั่งเรือกระด้ง ชม หนึ่งรอบ ตามแม่น้ำ